สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับ มื้อนี้นะครับอยู่กับผมบ่าวต้อมนะครับ จะมาถ่ายทำนะครับ มาถ่ายให้เบิ่งกันนะครับควายแม่คอกนะครับ ที่บ่าวต้อมนะครับนำมาพัฒนานะครับ ตอนนี้นะครับ แม่นี่ที่เห็นนะครับ คือท้องหงสยามนะครับ ได้แปดเดือนนะครับ แปดเดือนจะเข้าเก้าเดือนนะครับ แม่นี่ก็บ่สูงหลายนะครับ สูงแค่ร้อยสี่สิบสามนะครับ แต่เป็นควายที่อ่างใหญ่นะครับ อ่างใหญ่หนาลึกนะครับ ลำโตนะครับ อ่า ตอนซื้อมานะครับ ลำโตบ่ยาวนะครับ แต่ได้ท้องที่สองมานี่ก็เริ่มจะยาวออกนะครับ อ่า ควายนี่มันต้องเบิ่งนะครับ อนาคตไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใจบ่ร้อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เลี้ยงเบิ่งไปเรื่อย การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างควายนะครับ ก็จะใหญ่นะครับ ไปตามกาลเวลานะครับ แม่กำไลนะครับ กบพร้าวใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ กีบเล็บหนานะครับ ตาแต้มนะครับ ตาแต้มบ่ชัดนะครับ แต้มบ่จ้ำปานใดนะครับ แต่วงเขานี่ใหญ่นะครับ กระดานเขาใหญ่นะครับ หัวโหนกนะครับ ใกล้คลอดแล้วนะครับ นี่ครับ รอติดตามนะครับ แม่กำไลนะครับ ตั้งท้องหงสยามไว้นะครับ อันนี้คือเอาไว้คอกนะครับ ท้องใหญ่นะครับ ก็เลย อ่า ให้พักผ่อนนะครับ ให้พักผ่อนนะครับ จากมือนะครับ ปล่อยตั้งแต่หมู่นะครับ ไปเลี้ยงนะครับ แกก็เลยเงาะนะครับ เงาะหาหมู่นะครับ นี่ครับ ควายสายพัฒนานะครับ ควายสายพัฒนานะครับ ถือว่าโครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีกระดูกใหญ่นะครับ ลักษณะเด่นเนี่ยก็จะเป็นนะครับ อ่าอ่างนะครับ อ่างใหญ่นะครับ อ่างใหญ่หนาลึกนะครับ เนื้อหนังหนาเลยนะครับ บ่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นสายใดนะครับ ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าเป็นสายเพชรอุดรหมดแล้วครับ อันนี้ลูกชายเพิ่นนะครับ ลูกชายเพิ่นนะครับเพิ่งจะหย่านมนะครับเพิ่งจะหย่านม ก็อยากจะสูบน้อยนึงนะครับ สูบน้อยนึงแต่โครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีคือคือกระดูกแก่ง่ายครับ กระดูกแก่ง่ายนะครับ โครงสร้างแกดีนะครับ กับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจก็ รอให้หย่านมนะครับ ส่วนเข้านะครับ ก็อาจจะมา ขอแบ่งได้นะครับ กราคาน่าจะบ่เกิน สามหมื่น สามหมื่นห้าประมาณนี้ครับ อาจจะเป็นราคาเนื้อหรือเกินเนื้อนิดนึงนะครับ นิดนิดนึงนิดหน่อยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ถ้าเกิด มักนะครับก็มันโทรมาหาบ่าวต้อมนะครับ พี่น้องอาจจะไปเป็นนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ หรือว่าจับสัตว์นะครับอยู่ฝูงได้นะครับ นะครับเบิ่งแข้งขานะครับ แข้งขา ขาใหญ่นะครับโค้นค้นหางใหญ่นะครับ ไม่ได้เอาไว้คอกนะครับ แม่ลูกเนาะนะครับ แม่ลูกอะหญ้ากะเต็มหางแล้วนะครับ มีเฟียงมีหางไว้นะครับ เต็มหานะครับ มีหญ้านะครับ มีเฟียงนะครับ เห็นแล้วครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องนะครับ ที่ต้นทุนน้อยนะครับ ต้นทุนน้อย ก็หาแม่พันธุ์นะครับ ที่ โครงสร้างนะครับจากน้อยนะครับน้ำนมดีๆนะครับ กลับมาพัฒนาเอานะครับ ถามว่าการพัฒนานี่ ก็ใช้เวลาโดนนะครับ แต่ผู้ใดบ่อดบ่ทนนี่กะบ่ได้นะครับ หรือจะ อ่าข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ เจ็บแต่จบนะครับ ซื้อราคาแพงๆได้ตัวงามนะครับ สำหรับผู้มีเงินหลายนะครับ แต่สำหรับผู้มีเงินน้อยนะครับก็ซื้อ นะครับที่ แม่นะครับให้น้ำนมดีนะครับก็ลูก ออกมาก็จะได้ ดีแน่นะครับใช้งานได้เร็วนะครับ คือ อ่า เอฟ หนึ่ง นะครับก็ได้ซ้ำนี้ เอฟ สอง เอฟ สาม ก็จะได้ง่ายขึ้นง่ายเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนซื้อมาก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แม่กำไรนะครับ แต่พอเข้าลูกสองนะครับ ลูกสองลูกสามนี่เริ่มจะ ใหญ่แล้วนะครับ ตอนซื้อมาตอนนั้นก็ถือว่าราคาจะค่อนข้างจะสูงนะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็ จับต้อง ยากนะครับ เพิ่นก็ว่าควายราคาแพงปานนี้อยู่บ่นะครับ แต่ฮอดถึงมื้อนี้นี่นี่แล้วนะครับก็โอ้ถือว่าขอได้นะครับ เลี้ยงควายมันต้องเบิ่งอนาคตนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เบิ่งนะครับ อนาคตการเปลี่ยนแปลงนะครับ โครงสร้างเนื้อหนังนะครับ แม่สาวนะครับ อาจจะบ่ใหญ่นะครับ ได้ลูกแรกลูกสองนะครับ ลูกสามนี่ลูกลูกสามนี่เริ่มจะใหญ่เริ่มจะอยู่โตนะครับ อาจจะใหญ่นะครับ คนที่ใจเย็นๆนะครับ เลี้ยงได้นะครับ บางโตนะครับน้อยๆนะครับ บางโตยานมมานะครับ สูบนมนะครับน้อยๆนะครับ พอเพิ่นเลี้ยงได้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ พอเป็นบ่าวเป็นสาวมานี่ก็โอ้บักใหญ่บักโตนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ หงสยามนะครับ หงสยามนี่ ก็สอบถามนะครับ ทางพ่อวีนะครับพ่อวีตอนนั้น อ่าควายน้อยนะครับ แปดเก้าเดือนนะครับพ่อจะขายแค่ สองหมื่นสามหมื่นนะครับ แต่ในห้อยเพิ่นบ่เอานะครับ ว่ามันจอยมันน้อยนะครับ พอฮอดตรงมื้อนี้แล้วเนี่ยโอ้นะครับโครงสร้างใหญ่มาเต็มนะครับ กลายเป็นควายที่ รอเราเอาการนะครับทรงลูกก็ดีนะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดนะครับ ไปทั้งพอนะครับ นี่นะครับ แม่กำไรกับลูกนะครับ การกินหญ้านะครับ กินหญ้าบ่เลือกหญ้านะครับควายบ่เลือกหญ้าก็จะอ้วนนะครับ ควายบ่เลือกหญ้าคือเขาอาจจะหัดนิสัยของเพิ่นนะครับ หัดนิสัยของเพิ่นคือเขาก็ ตัดรวมๆกันมาเลยครับหญ้าแจ้หญ้าอ่อนนะครับเขาก็บ่ได้เลือกว่าเอ่อต้องกินอ่าอ่อนหรือแก่นะครับ ก็รวมกันมานะครับมุนแน่นะครับ ดีแน่บ่ดีแน่เพิ่นก็เลือกกินเพิ่นก็บ่เลือกหญ้านะครับ เพิ่นก็กินนะครับ ว่าได้ถิ่มไห้นะครับ ถิ่มไห้นี่กินอย่างเดียวนะครับ ยังหลายโตยังกินเก่งนะครับ เพราะว่าญาติกันกินนะครับ ก็เรื่องหัวอาหารนะครับ หัวอาหารก็จะมีเสริมนะครับ เสริมเฉพาะยามหน้าแล้งนะครับ หญ้าแล้งที่อ่าหญ้าบ่บ่เพียงพอนะครับหญ้าบ่เพียงพอ ก็จะมีห้ำมีหัวอาหารเสริมนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับหญ้าหลายนะครับหญ้าหลายก็งดนะครับ งดหัวอาหารนะครับบ่ได้ให้กินนะครับ ให้กินแต่หญ้านะครับ เพียงพอนะครับ ถ้าเราให้กินอาหารหลายนะครับ มันก็อ่าเปลืองต้นทุนนะครับอ่าสำหรับคนที่บ่มีทุนหลายนะครับสำหรับที่ทุนหลายนะครับ ก็ให้กินได้ตามปกตินะครับ หัวอาหารก็ช่วยนะครับ เสริมบำรุงร่างกายนะครับ เสริมแร่ธาตุอาหารซุอย่างนะครับ โปรตีนนะครับหลายนะครับ บางยี่ห้อก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บางยี่ห้อก็หลายกว่านั้นก็มีครับ แล้วแต่จะเลือกซื้อนะครับ ราคาก็อยู่ที่ตามยี่ห้อหรือตามอ่าขนาดโปรตีนหรือขนาดใดพี่น้องก็ลองนะครับ เลือกซื้อเลือกหากันมาใช้นะครับ มื้อนี้บ่าวต้อมก็ถ่ายนะครับควายอยู่คอกนะครับก็มาชมกันนะครับ มาอัปเดตมาเว้าเรื่องควายเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ จากบ่าวต้อมนะครับอ่ะมื้อนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คือผู้ใดมาคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ทางบ่าวต้อมและทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel ไปถ่ายทำให้นะครับบ่าวต้อมนะครับเว้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยในณที่นี้นะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยโชคหมานโชคหมานทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ